สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ ตำซั่วหมูยอเพื่อนจ๋า ตำซั่วหมูยอหนังอุบลเด้อ ตำซั่วหมูยอ <laughs> คนเด้อ อืมอยากกินสมแห้ง มาเด้อมาเด้อ อือหือเส้นขนมจีน โอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่หลังบ้านเพื่อนจ๋าแบบว่า เมือกคักกับเพื่อนเอ้ย หยือแห้งตอนนี้ แบบหยือเลยอ่ะขออนุญาตนั่งไม่สุภาพเด้อ เพราะว่า มันไม่แซ่บ นะ ผักไผ่ ผักแก้มแล้วก็มีผักพาย ผักแข้งแล้วก็ผักกระถินนิดหน่อย มาผักหาไม่ได้เพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะจัดเลยค่ะคำแรกเด้อ อันนี้กลัวไม่อิ่มเอามาเผื่อเฉยๆให้ระวังข้างล่างก่อน นี่เด็กสาวเลยจ้ะ หมูยอ หมูยอหนัง อืม ผักกระถิน อืม เห็นบ้าง มะแข้ง อืมแซ่บแซ่บเวอร์ อืม ฟิน ผักไผ่ ผักกาดจ่องอืม เหนียวละ อืม ลีโอกินไม่ได้มันเผ็ด น้องลีโอสิกินน้ำ อืม ออกไป ว้าย เผ็ดเวอร์ อืม ว้าย เผ็ด โอ้โห อืม โอ้โห อืม ไป โอ้ย เผ็ดจ้า อืม อืม ต้องถึงตัว ขนมจีนเพื่อน จุ่มน้ำ โซดากินไม่ได้มันเผ็ด มาอยากกินน้ำ อืมเอามา เอาเอา มากิน มันเผ็ดกินไม่ได้ อืม อืม โอ้ย แซ่บที่สุดในสามโลกจักรวาล อืม อืม โอ้ย เผ็ด เยอะ ไม่เด็กๆหลบแม่สิแม่ทำงานอยู่ อืม อืม โอ้ย โอ้โหเพื่อนหมดละ อืม ดูสิบนิ้วเลยจ้า โอเค หมดแล้วจ้าเพื่อนจ้าขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า